สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ลูกหินน้ำใสครับ วันนี้ก็มีแกดเจิตสำหรับ biker มา รีวิวแล้วกันจะเรียกว่าแนะนำเลย ครับ วันนี้พบกับ เมาส์ จับ กล้อง Action Cam ติดหมวกกันน็อกนะครับ ต้องเรียกว่าอย่างนั้นใช่ไหม ยี่ห้อ Telesin เนาะออกสะกดอย่างนี้บอกว่า อย่างนี้แล้วกันนะ ก็จะเป็นเมาส์ติดหมวกกันน็อกนะครับแบบที่ไม่ต้องติดกาวกับหมวกกันน็อกเนาะเผื่อบางท่านมีหมวกกันน็อกหลายใบแล้วก็ ไม่อยากให้ หมวกกันน็อกมันเป็นรอยนะครับ แล้วก็สลับเปลี่ยนได้หลายใบนะครับ มุมมองก็จะเป็น first person นะครับก็คือมุมมองบุคคลที่1เลยนะครับเป็นมุมมองเดียวกับที่ผมเห็นเลย ก่อนหน้านี้ผมติด Action Cam ด้วยเมาส์ที่ติด หน้าอกนะครับติดตรงเสื้อนะครับเป็นแม่เหล็ก ของ Ulanzi นะครับ เพราะตอนนั้นผมใส่หมวกกันน็อกที่เป็น Open Face นะครับมันติดเมาส์แบบนี้ไม่ได้นะผมก็ไม่รู้จะติดตรงไหน โอเค ข้อดีมาพูดเรื่องข้อดีข้อเสียกันเลยแล้วกันครับ จริงๆผมใช้มาเมื่อเช้า เที่ยวหนึ่งแล้วอันนี้เที่ยวกลับบ้านเนาะ เอาข้อดีก่อนที่ผมเห็นว่าเป็นข้อดีแล้วกันก็คือ1แล้วกัน การ มุมมองในการใช้งานแล้วกันครับก็คือ เทียบกับของเดิมที่เป็นตัวติดหน้าอกเนาะ ตัวนี้ผมก็ติดอยู่ตรง ข้างหมวกกันน็อกนะครับ สิ่งที่ผมเห็นว่ามันดีกว่านะก็คือ1ผมสามารถเห็นหน้าจอได้นะครับของเดิมติดตรงหน้าอกผมไม่ได้เห็นหน้าจอนะว่ามันเปิดหรือว่ามันปิด ผมไม่ได้เห็นว่าไมค์มันดังหรือมันไม่ดังนะครับ ไม่ได้เห็นอะไรเลยผมเปิดปิดทีนึงผมก็ต้องคอยฟังเสียง เปิดเสียงปิดเอา นะครับว่ามันเปิดหรือยังวะหรือว่ามันปิดหรือยัง พอติดตรงเนี้ย มันก็ทำให้เราง่ายขึ้นนะเราเห็นเลยว่ามันเปิดหรือว่ามันปิดนะเพราะว่าหน้าจอมันอยู่ข้างหน้าเราเองนะครับ อันนี้ข้อที่1เนาะทำให้เรา handle ตัวอุปกรณ์ได้ง่ายนะครับ ข้อดีข้อที่2นะครับก็คือมุมมองนะครับมันเป็น first person นะครับก็คือเป็นมุมมองบุคคลที่1สิ่งที่กล้องถ่ายทอดออกมาภาพที่กล้องจับเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่ผมเห็นเลยนะครับไม่ว่าผมจะหันไปทางซ้ายหรือหันไปทางขวา ของเดิมเนี่ยมันจะเห็น ทางหน้าตรงอย่างเดียวเพราะว่า มันฉายจากหน้าอกนะมันจะไม่หันซ้ายหันขวา มันก็จะเห็นตรงๆนะครับ บางจังหวะเนี้ยผมหันซ้ายหันขวาเนี่ยมันก็จะไม่ได้หันตาม ด้วยนะครับ อันนี้ข้อดีที่ผมเห็นได้ชัดเลย ก็ประมาณนี้แล้วกัน2ข้อนะครับ ข้อเสียที่ผมรู้สึกได้เลยนะ เมื่อเทียบกับแบบติดหน้าอกเดิมที่ผมใช้อยู่ ก็คือมันมีน้ำหนักถ่วงที่หมวกกันน็อกนะครับ ถ่วงอยู่ด้านหน้า ของเดิมมันจะไม่มีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าน้ำหนักไอ้ตัวDJI Action 4 ที่ผมใช้เนี่ยกับตัวเมาส์เนี่ยมันหนักรวมกันกี่กรัมนะครับ แต่ผมมองว่ามันก็ถือว่าหนักนะ ถ้า ขี่นานๆนี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะปวดคอไหมนะครับ อันนี้คือข้อเสียที่ผมรู้สึก ได้เลยนะ เมื่อเทียบกับแบบติดหน้าอก ราคานะผมจำไม่ได้ตัวเลขว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ผมตัวว่าหลักร้อยนะครับ สุดท้ายก็จะแนะนำไหมนะครับสำหรับ คนที่คิดจะซื้อนะ ก็อยู่ที่ว่า จะอยากได้มุมมองแบบไหน ถ้าอยากได้มุมมองแบบ first person นะครับแบบเราเห็นอะไรกล้องเห็นด้วยก็ต้องซื้อแนวนี้แหละไม่งั้นมันก็คงจะไม่เห็นแบบนั้นนะ จะติดที่ตัวหรือว่าติดที่รถเนี่ยมันก็จะเป็นมุมมองของรถนะครับมันก็จะหันตามหน้ารถ แต่แบบนั้นก็จะลดภาระที่หมวกกันน็อกนะครับ แต่ถามผมว่าส่วนตัวเนี่ยผมซื้อไหมนะผมซื้อมาแล้วนะครับ <laughs> ซื้อมาแล้ว ก็เดี๋ยวลองใช้สักพักก่อนว่า มันตอบโจทย์ไหมผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะผมว่ามันเป็นภาระหมวกกันน็อกผมพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันก่อนว่ายังไงดี อาจจะใช้เวลาจะทำคลิปแค่นั้นแหละครับแล้วก็เดี๋ยว วันไหนปกติก็อาจจะติดหน้าอกเหมือนเดิมอาจจะดีกว่า ก็โดยประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ไม่รู้จะมีประโยชน์ไหมนะ ก็ สำหรับคนที่คิดจะซื้อแล้วกัน ถ้าคนที่ไม่ได้คิดจะซื้อก็อาจจะไม่ได้ search มาเจอ อยู่แล้วนะครับ ก็ เรื่องราวโดยประมาณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ